จระเข้อกตัญญู
ณ บริเวณชายป่าซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีช้างน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นกินลมอยู่ตามลำพัง
ฮ่าอากาศในป่าเนี่ยดีจริงๆเลยนะ แหมอากาศที่แสนจะสดชื่นแบบเนี้ยทำให้เรารู้สึกมีความสุขดีจังวันหลังไว้ชวนเพื่อนๆออกมาวิ่งเล่นในป่าแถบนี้ดีกว่า
เอ้ยโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันทีมีใครผ่านมาแถวนี้บ้างไหมช่วยด้วยโอ้ยโอ้
เอ๊ เสียงดังมาจากทางฟากโน้นนี่ไปดูดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น
ย
ช้างน้อยค่อยๆเดินตามเสียงนั้นมา ในที่สุด ช้างน้อยก็พบต้นเสียงที่ร้องเรียกขอความช่วยเหลือ นั่นก็คือเจ้าจระเข้นั่นเอง หางของจระเข้ถูกทับด้วยท่อนซุงขนาดใหญ่ท่อนหนึ่ง มันพยายามดิ้นให้หลุด แต่ก็ไม่สามารถทำได้
นี่เจ้าจระเข้ทำไมหางของเจ้าถึงได้โดนทับอยู่อย่างนั้นล่ะ
โอ้ยเจ้าช้างน้อยที่แสนน่ารักนั่นเองจะต้องช่วยข้าได้แน่ๆเลยคืออย่างนี้นะเมื่อตอนที่ฉันเดินผ่านมาไม่ทันสังเกตว่ามีท่อนซุงวางเกะกะอยู่แถวนี้ก็เลยเดินชนมันเข้ามันก็หล่นทับหางของฉันน่ะพยายามเท่าไหร่ก็ยังเอาท่อนซุงออกไปไม่ได้สักทีเลยตอนเนี้ยฉันใกล้จะหมดแรงอยู่แล้วอ่ะ
แล้ว ฉันจะช่วยเจ้าได้ยังไงล่ะ
โถง่ายนิดเดียวก็ใช้งวงของเจ้าลากซุงให้พ้นหางข้าเซ
แต่ซุงเนี่ยมันท่อนใหญ่ไม่เบาเลยนะแรงช้างตัวเล็กๆอย่างฉันเนี่ยจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ช้างน้อยที่รักแรงของเจ้ามีเหลือเฟืออยู่แล้วล่ะไม่เชื่อก็ลองดูเซ
ตกลงงั้นเจ้าอยู่นิ่งๆนะฉันจะลองลากดู
ช้างน้อยรวบรวมพละกำลังเต็มที่ ใช้งวงลากเอาซุงจนมันเริ่มขยับได้
นั่นแหละอย่างนั้นแหละอีกนิดเดียวก็ใช้ได้แล้ว
เอ้ยชัยโย ลากมันออกมาแล้วล่ะหางของเจ้าขยับได้แล้วล่ะ
เออจริงด้วยสิแหมเจ้านี่เก่งจริงๆเลยนะว่าแต่ว่านอกจากจะเก่งแล้วเจ้ายังตัวใหญ่น่าอร่อยอีกด้วยนะ
เจ้าจระเข้ที่เจ้าพูดมาเนี่ยมันหมายถึงว่าเจ้าจะกินข้าอย่างนั้นเหรอ
<laughs> แหมฉลาดเหมือนกันแน่
ว่าแล้วเจ้าจระเข้ก็ได้ที งับเอาขาของเจ้าช้างน้อยตอนที่ช้างน้อยไม่ทันตั้งตัว
โอ้ยเจ้าจระเข้เจ้าจระเข้อกตัญญูข้าอุตส่าห์ช่วยเหลือเจ้าแล้วทำไมเจ้าถึงกล้าทำกับข้าขนาดนี้
นี่อย่ามาถ่วงเวลากินของข้าให้เสียเวลาเลยข้าหิวจะตายอยู่แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่านะเจ้าจระเข้นิสัยไม่ดี
ระหว่างนั้นเอง หนูหริ่งก็ได้เดินทางผ่านมาพอดี และเห็นช้างน้อยร้องขอความช่วยเหลือ จึงเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือ จระเข้จึงพูดขึ้นว่า
ข้าจะกินเหยื่อของข้าใครเนี่ยห้ามมายุ่งทั้งนั้น
ช้าก่อนท่าน เมื่อสักครู่ข้าได้ยินช้างน้อยเรียกท่านว่าจระเข้นิสัยไม่ดี เรื่องมันเป็นยังไง ถ้าท่านพอจะบอกให้ข้าทราบเหตุการณ์ข้าจะช่วยเป็นคนกลาง ตัดสินว่าท่านสมควรจะกินเหยื่อของท่านหรือไม่
ของมันแน่อยู่แล้วถ้าเหยื่อของข้าเผลอข้าก็มีสิทธิ์ที่จะกินใช่ไหมล่ะ
หนูริงฉันน่าอุตส่าห์ช่วยเจ้าจระเข้ไว้แต่มันยังเนรคุณคิดจะกินฉันอีกอะ
เอาอย่างนี้ฉันจะตัดสินให้อย่างยุติธรรมเลย ขอเพียงแต่ให้ท่านทั้งสองช่วยแสดงเหตุการณ์ใหม่อีกทีจะได้หรือไม่
ยังไงยังไงช้างน้อยก็คือเหยื่อของข้าอยู่วัดยังค่ำนั่นแหละแต่ถ้าเจ้าอยากดูเหตุการณ์ให้ชัดๆอีกทีนะก็ย่อมได้
เอาเหตุการณ์ตั้งแต่แรกที่ท่านร้องเรียกให้คนช่วยเลยนะ ฉันจะพิจารณาอย่างละเอียด
งั้นก็เร็วๆเข้าสิเจ้าช้างน้อยช่วยลากซุงมาทับหางของข้าให้เหมือนเดิมที
ใจเย็นๆใจเย็นๆหน่อยข้าน่ะยังไม่หายเหนื่อยดีเลย อ้าว เรียบร้อยแล้วล่ะหนูริงนี่ยังไงล่ะสภาพเดิมที่จระเข้ถูกท่อนซุงทับหางอยู่อะแล้วเผอิญฉันได้ยินเสียงร้องให้ช่วยจึงเดินเข้ามาดูเจ้าจระเข้ก็เลยให้ฉันช่วยลากซุงออกจากหางของมันไงล่ะมาเดี๋ยวจะลากออกให้ดูนะจะได้รู้ว่าเจ้าจระเข้นะมันติดหนี้บุญคุณฉันอยู่จริงๆ
อย่าพึ่งช้างน้อย ท่านเองก็รู้นี่ว่าเจ้าจระเข้มันอกตัญญูพอท่านช่วยชีวิตมันก็กลับจะจับกินเป็นอาหารเสีย เมื่อท่านรู้อย่างนี้แล้วท่านก็ปล่อยให้จระเข้มันช่วยตัวเองเสียสิ มันจะได้สำนึกสักทีว่าการไม่รู้จักบุญคุณน่ะมันเป็นโทษยังไง
จริงสินะหนูริงในเมื่อฉันน่ะช่วยจระเข้มันก็จะเอาฉันไปกินเป็นอาหารแล้วฉันจะช่วยมันอีกทำไมเฮ้ยขอบคุณมากนะหนูริงที่ช่วยชี้ทางแก้ปัญหาให้แถมยังไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของเจ้าจระเข้ใจร้ายอีกด้วย
ไม่เป็นไรหรอก ใครทำดีก็สมควรได้ดี ส่วนใครที่คิดชั่วทำชั่วก็รับโทษไปสมกันแล้วล่ะ กลับเถอะช้างน้อย นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว อย่าไปสนใจเจ้าจระเข้นิสัยไม่ดีเลย
ลาก่อนนะเจ้าจระเข้เอาไว้เจอกัน
โธ่ช้างน้อยช่วยข้าด้วยคราวเนี่ยเจ้าช่วยข้านะข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว
ฉันไม่เชื่อเจ้าหรอกและนี่เดี๋ยวพ่อแม่จะตามหาฉันให้วุ่นเพราะออกมาเดินเล่นนานแล้วบ๊ายบายนะเจ้าจระเข้หาทางช่วยตัวเองต่อไปก่อนเถอะ
แล้วเจ้าจระเข้ก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด และก็ไม่มีสัตว์ตัวใดยอมช่วยมันเลย เพราะพวกมันรู้แล้วว่าเจ้าจระเข้นิสัยไม่ดี และก็ไม่มีใครยอมเป็นเพื่อนจระเข้อีกด้วย
Family Kids Tales ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก
เพื่อนตัวเล็กของราชสีห์
ณ อาณาจักรหังสา เป็นป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิด และในป่าแห่งนี้ ราชสีห์จัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดตัวหนึ่ง และที่สำคัญราชสีห์เองก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมาย และเพื่อนๆของราชสีห์ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ แข็งแรงด้วยกันทั้งนั้น วันหนึ่ง ราชสีห์ได้จัดงานเลี้ยงขึ้น ซึ่งเป็นการพบปะสังสรรค์ระหว่างเพื่อนๆสัตว์ใหญ่ด้วยกัน และเป็นงานต้อนรับสมาชิกใหม่ในกลุ่ม ซึ่งก็คือเจ้าหมีใหญ่ใจดีนั่นเอง
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน วันเนี้ยข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านมากันพร้อมหน้าพร้อมตา ข้าราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่านี้ ขอให้พวกท่านทุกท่านมีความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ งานนี้ข้าขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงเอง เอาล่ะเอาล่ะข้ายังไม่ได้บอกพวกท่านเลยว่า งานเนี้ยข้าจัดขึ้นมาเพื่อเลี้ยงต้อนรับเพื่อนใหม่ในกลุ่มสัตว์ใหญ่ของเรามีใครรู้บ้างไหมว่าเพื่อนใหม่ของเราคือใคร ไหนท่านช้างเพื่อนรักท่านจงบอกกับเพื่อนๆของเราสิว่าใครคือเพื่อนใหม่ของเราได้เลยก็เพื่อนใหม่ที่ว่านี้จะเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ท่านหมีใหญ่ใจดีแห่งป่าของเรานะสิถูกต้องเก่งมากๆเลยท่านช้างกลุ่มของเราต้องเป็นกลุ่มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่านี้เพราะมีแต่สัตว์ใหญ่มีความเก่งกล้าสามารถดังนั้นข้าจึงเชิญท่านหมีมาสมัครเป็นพรรคพวกของพวกเราด้วยอ่ะท่านหมีมาแล้ว
สวัสดีท่านราชสีห์และเพื่อนๆทุกท่านข้านะต้องขอโทษที่ทำให้พวกท่านต้องรอนะ
ไม่เป็นไรหรอกท่านหมีงานเนี่ยเพื่อนๆกันเองทั้งนั้นนั่นแหละ
ท่านราชสีห์พอดีข้าผ่านมาทางป่าโน้นนะเจอเข้ากับเจ้ามดตะนอยเห็นบอกว่าอยากจะมาสมัครเป็นเพื่อนในกลุ่มของเราด้วยข้าก็เลยพามาท่านเห็นเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้ว ท่านราชสีห์ข้าเห็นพวกท่านสนุกสนานเฮฮาข้าจึงอยากสมัครเป็นเพื่อนท่านด้วย
เอ๊ะทำไมข้าได้ยินแต่เสียงล่ะ
ข้าอยู่นี่ อยู่ตรงพื้นด้านหน้านี่ไง ท่านก้มลงมาดูสิ
อ๋อเจ้ามดตาหน่อยตัวกระจิตลิดเนี่ยเหรอ
ถึงข้าจะตัวเล็ก แต่ข้าก็จริงใจนะท่าน ข้าอยากคบพวกท่านด้วย
เอ๊ะข้าว่าอย่าเลยนะกลุ่มของเราควรจะเป็นสัตว์ใหญ่น่าเกรงขามให้เจ้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มด้วยจะเสียศักดิ์ศรีของพวกเราซะเปล่าๆท่านอื่นๆเห็นด้วยกับข้าไหม
ข้าเองก็ต้องแล้วแต่ท่านราชสีห์ผู้นำกลุ่มของเราว่ายังไงข้าก็เห็นจะไม่ขัดข้องหรอก
ข้าก็เหมือนกันแล้วแต่ท่านราชสี
ข้าก็เหมือนกัน แล้วแต่ท่านราชสีห์
ห์
เพื่อนเพื่อนราชสีห์ไม่ว่าจะเป็นช้าง ควายป่า เสือลาย เสือดาว ต่างก็เอออตามราชสีห์กันทั้งหมด ไม่มีใครกล้าขัดความคิดเห็นของราชสีห์เลยทำให้ราชสีห์พึงพอใจเป็นอย่างมาก
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ามดตะนอย เจ้าคงเห็นแล้วล่ะสิว่า เจ้าไม่เหมาะที่จะเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่ม เจ้ากลับไปเถอะเอาพวกเรามาร่วมสนุกกันต่อดีกว่า อาหารมากมายรอพวกท่านอยู่
แล้วงานเลี้ยงก็ดำเนินต่อไป ส่วนเจ้ามดตะนอยก็ผิดหวังเดินคอตกจากไป อาทิตย์หนึ่งผ่านไป ราชสีห์นอนหลับอยู่ในถ้ำกำลังหลับสนิททีเดียว อยู่ๆก็รู้สึกเจ็บในหู และแสบๆคันๆ จึงร้องโอดครวญเสียงดังลั่น ทำให้เจ้ามดตะนอยที่เผอิญเดินผ่านถ้ำมา เข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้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 
ท่านราชสีห์เป็นอะไรไปหรอ
โอ้เจ้ามดตะนอยเหรอเนี่ยนี่ข้ากำลังนอนอยู่ดีๆอยู่ๆก็รู้สึกเจ็บแปลบๆที่หูแถมยังคันอีกด้วยต่างหากอะเนี่ยแต่ข้าก็ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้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 
เอาอย่างนี้ดีไหม
โอ้
ข้าจะเข้าไปดูในรูหูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นหรือไม่ ว่าแต่ท่านน่ะจะอนุญาตให้สัตว์ต่ำต้อยอย่างข้าเข้าไปหรือเปล่า
เออจริงสินะเจ้าตัวเล็กพอที่จะเข้ามาในรูหูของข้าได้เอาก็เอา
ราชสีห์ได้โค้งตัวลงให้เจ้ามดตะนอยค่อยๆไต่เข้าไปในรูหูอย่างช้าๆ ไม่นานนัก เจ้ามดตะนอยก็ได้คลานออกมาพร้อมกับลากเอาแมลงตัวหนึ่งออกมาด้วย
ท่านราชสีห์ข้าพบเจ้าแมลงตัวนี้อยู่ในรูหูของท่าน มันเนี่ยแหละที่ทำให้ท่านทรมาน ข้าต้องออกแรงอย่างมากเพื่อลากมันออกมา
ที่แท้เจ้าแมลงตัวแสบนี่เองไม่น่าล่ะค่อยยังชั่วกันเยอะเลย
ภายในรูหูของท่านนะยังเป็นแผลอยู่เล็กน้อย คงต้องรออีกสักวันสองวันนะ ก็จะหายเป็นปกติ
ข้าขอบใจเจ้ามากนะไม่ได้เจ้าข้าก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาแมลงตัวนี้ออกมาได้ยังไงเพื่อนๆของข้าหรือก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนั่นแหละคงไม่มีใครช่วยข้าได้แน่
ไม่เป็นไรหรอกท่าน ข้าช่วยได้ก็ช่วย
เห็นเจ้าดีกับข้าอย่างเนี่ยข้ารู้สึกเสียใจมากที่ทำกับเจ้าเมื่อวันก่อนเจ้ายังโกรธข้าอยู่หรือเปล่าฮะ
ข้าไม่โกรธท่านหรอก เพียงแต่ข้ารู้สึกผิดหวังที่ข้าตัวเล็ก ไม่สามารถมีเพื่อนที่สนุกสนานเฮฮาอย่างพวกท่านได้
แล้วเจ้ายังอยากเข้ามาสนุกกับกลุ่มของข้าอยู่อีกไหมล่ะ
อยากสิท่าน ข้าชอบสนุกสนานเฮฮามีเพื่อนมากๆ
ถ้าอย่างนั้นนะพรุ่งนี้ข้าจะจัดงานต้อนรับเจ้าเข้าเป็นสมาชิกใหม่ ข้าจะประกาศให้สัตว์ทุกตัวรู้ว่าถึงเจ้าจะเป็นเพียงแค่มดตะนอยตัวเล็กนิดเดียวแต่น้ำใจของเจ้าสิช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน
นี่ข้าคงไม่ได้ฝันไปนะท่าน
ฝันเฟินอะไรกันล่ะเจ้าจงรีบกลับไปพักผ่อนและเตรียมตัวมางานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้เถอะส่วนข้าจะไปเชิญเพื่อนๆทั้งหลายมาร่วมงานต้อนรับเจ้า
ถ้าอย่างนั้นข้าขอกลับก่อนนะข้าขอขอบคุณท่านมากพรุ่งนี้ข้าจะมาแต่เช้าเลย
แล้วเจ้ามดตะนอยตัวน้อยก็เดินจากไปด้วยหัวใจที่พองโต ตื่นเต้นกับงานที่จะจัดในวันรุ่งขึ้นตลอดทั้งคืนนั้นเจ้ามดตะนอยนอนหลับตาพริ้มยิ้มอย่างมีความสุขเชียวละ
Family Kids Tales ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก